ไปเอาโทรศัพท์ มึงแจ้งสิตอนเรียกมึงมาคุยไม่มาคุย เนี่ยนะ
จับเลยจับเลย
อย่าให้เขาใช้ นี่แล้วนี่ไง มันไปหยุดหยุด ไปฝั่งนู้นเลยเราไปฝั่งนู้นไว้ ไปหยุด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  แล้วก็เปิดแอร์ดิร้อน
เปิดอยู่ค่ะกำลังเปิดอยู่ค่ะ รอก่อนเนาะ
ไปเอาโทรศัพท์
เก็บของเก็บของ นั่งคุยอยู่แล้วล่ะ
จะไปเอาโทรศัพท์ไหม
ส่งคนไปให้แล้ว รอแป๊บนึง พี่กำลังตามหาว่าใครเก็บของน้องไว้
อีตำรวจอ่ะเสื้อดำอ่ะ
ผู้ชายใช่ไหม เจอแน่ทุกตัวไม่ต้องห่วงเท่าเทียมกัน ทุกตัวเจอแน่
กูฟ้องหมดแต่ตรงเนี้ย
มึงคิดว่าพวกมึงจะรอดเหรอ โดนแน่ไม่รอดแน่ทุกตัว จำใส่หีเอาไว้ เก็บเข้าไปโคตรทุเรศโคตรไม่มีศักดิ์ศรี เออไอ้เหี้ย โคตรไร้ศักดิ์ศรี พ่อแม่แม่งโคตรภูมิใจเลย ลูกรังแกประชาชนฉันมีความสุข ของพังแค่นี้มันยังซื้อกลับมาได้แต่ชีวิตคนที่โดนขังไปที่ตายไปอ่ะพวกมึงมีปัญญารับผิดชอบเหรอไม่มี อย่ามายิ้มไข่อีหน้าหนังแตก สวยก็ไม่สวยอุบาท ยิ่งทำตัวเตลิดอย่างเงี้ยโคตรทุเรศหันมีสมาธิหันมีสามัญสำนึกบ้าง ทำลายประชาชนไปกี่คนแล้ว
ก็ทำตามคำสั่งพวกนายพวกมึงเนี่ยแหละที่ทำให้ระบบไม่ยังเหี้ยมาทุกวันนี้
เก็บวิดีโอไปนั่งฟังเลยนะว่ากูด่าอะไรพวกมึงบ้าง ฟังให้มันฝังเข้าไปในหีพวกมึงถ้าพวกมึงไม่มีสมองอยู่แล้วเนี่ย
คำก็บอกว่าสงสารพวกพี่บ้างสงสารพวกพี่บ้างพี่ทำตามคำสั่งนายแล้วพวกกูล่ะ น้องกูล่ะ น้องกูที่จะเปิดเทอมแล้วล่ะ เพื่อนกูอะอยู่ในนั้นจะได้ออกมาเมื่อไหร่ไม่รู้เพราะกฎหมายเหี้ยนี่เพราะมีคนอย่างพวกมึงไง ทำตามระบบอยู่นั่นแหละ สงสารพี่เถอะพี่ทำตามคำสั่งนาย มึงมีความเป็นคนบ้างไหมเนี่ยคำสั่งนายมึงอะมีความเป็นคนบ้างไหม กูแค่บอกให้มันมาคุยกับพวกกู ว่าไม่แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มทำไมน้องกูจะเปิดเทอมแล้วอีกหกวันน้องกูจะเปิดเทอมแล้ว น้องอายุสิบห้าเนี่ย มึงมีความคิดบ้างไหมมึงมีจิตสำนึกบ้างไหม เด็กต้องมาโดนกระทำเนี่ยมึงคิดบ้างไหม